เป็นประจำนะคะทุกค่ำคืนวันพุธค่ะเราจะติดตามอนาคตทองคำนะคะที่มองขาดโดยทางด้านของ Classic Gold นะคะตอนนี้คุณณัฐธี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold รออยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณนัทคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณนัทคะ ถ้าหากว่าเรามองนะคะถึงประเด็นในการพิจารณาแนวโน้มของ คิว อี นะคะ ในค่ำคืนวันนี้ของทางด้านของเฟดนั้นถือว่ามีมุมมองเชิงบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่งผลทำให้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะไหมคะ
ค่ะสำหรับประเด็นในคืนนี้นะคะต้องบอกว่าตลาดก็มีการคาดการณ์ถึงการเข้าซื้อพันธบัตรเพิ่มเติมของพันธบัตรระยะยาวมูลค่า สี่จุดห้า หมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อนะคะเพื่อทดแทนตัว Operation Twist ที่จะสิ้นสุดในสิ้นปีนี้นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวบวกที่ตลาดมีการคาดการณ์เพราะฉะนั้นทำให้ราคาทองคำนะคะก็ถือว่าสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้ในสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดคืนนี้นะคะมีการประกาศมาตรการนี้ออกมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีการคาดการณ์อยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงสองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะราคาทองคำก็มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณเกือบๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ถือว่ายังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะก็มีแรงขายออกมาเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนเที่ยงคืนนี้นะคะราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแล้วก็รอคอยผลของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่งจะมีการประกาศออกมาหลังเที่ยงคืนนะคะรวมถึงทั้งการกำหนดนโยบายในช่วงสองปีข้างหน้าต่อไปของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาดูมุมมองต่อเศรษฐกิจต่อไปนะคะแล้วก็รวมถึงนายเบน เบอร์นันเก้ก็จะออกมาแถลงการแล้วก็สรุปประเด็นนี้ด้วยนะคะตรงนี้ก็ถือได้ว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะเคลื่อนไหวผันผวนก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าราคาทองคำเนี่ยสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้นะคะโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ อีกครั้งก็ยังมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้นะคะก็แนะนำนักลงทุนว่า
ค่ะ
อาจจะติดตามดูให้ดีเพราะว่าหลังจากสัปดาห์นี้ไปนะคะราคาทองคำก็น่าจะเคลื่อนไหวมีความผันผวนมากขึ้นแต่ว่า
อืม
ปริมาณการซื้อขายก็จะเบาบางลงนะคะเพราะว่าเป็นช่วงเริ่มหยุดสิ้นปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากประเด็นของวันนี้แล้วก็รวมถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนะคะก็จะมีการประชุมของทาง
ค่ะ ค่ะ
อี ยู Summit ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นปัจจัยทางด้านยุโรปที่ต้องติดตามกันต่อเนื่องต่อไปแต่คาดว่าอย่างไรก็ตามในคืนนี้นะคะตัวมาตรการของทางสหรัฐอเมริกาถ้าเกิดว่าไม่มีมาตรการอะไรออกมานะคะสำหรับการต่ออายุของตัว Operation Twist ไม่มีแล้วก็ไม่ได้มีมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนืออย่างแนวรับที่สำคัญที่จะให้ไว้ก็ที่ระดับประมาณ
อืม อ๋อ
หนึ่งพั หกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาว ถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือแนวรับบริเวณนี้ได้นะคะ อาจจะเข้ามาสะสมได้นะคะ โอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อก็ยังมีอยู่ค่อนข้างสูงในปีหน้าค่ะ
ค่ะนะคะอย่างไรก็ตามพอเรื่องของผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่เราจะทราบหลังเที่ยงคืนของวันนี้นี่นะคะผ่านพ้นไปยังคงมีประเด็นเรื่องของ fiscal cliff ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังกดดันให้ราคาทองคำยังขึ้นไปไม่ได้ไกลไหมคะคุณนะคะ
ค่ะสำหรับประเด็นทางด้าน fiscal cliff นะคะ ก็แน่นอนก็ยังเป็นประเด็นที่นักลงทุนยังมีความกังวลอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถมีความชัดเจนได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำขึ้นอย่างจำกัดอยู่ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณแนวต้านบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญบริเวณนั้นก็ยังเป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้จะมีแรงซื้อเข้ามาบ้าง แล้วก็อย่างกองทุน เอส พี ดี อาร์ เองนะคะ ก็ถือว่าทยอยสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกสัปดาห์นะคะ เน็ตเป็นบวก แต่ว่าราคาทองคำก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณนี้ไปได้นะคะ ก็ยังถือว่าแรงซื้อยังไม่หนาแน่นพอ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็แนะนำนักลงทุนว่าในช่วงนี้ประเด็นทางด้าน fiscal cliff หรือแม้กระทั่งทางยุโรปนะคะ ก็ยังเป็นประเด็นที่กดดันราคาทองคำในสิ้นปีนี้อยู่นะคะ แต่ว่าอย่างวันนี้นะคะ
ค่ะ
ทางด้านสเปนก็ถือว่ามีข่าวดีเข้ามาบ้างนะคะ ที่สเปนได้รับเงินช่วยเหลือจากทางยุโรปเข้ามาทางฝากฝั่งธนาคารพาณิชย์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำบวกได้บ้าง แต่ว่าในช่วงนี้ก็ถือว่าจนถึงสิ้นปีนี้ก็ยังมองกรอบราคาทองคำประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญอยู่ค่ะ
ค่ะส่วนปีหน้าถ้าเกิดว่าเราดูประเด็นเรื่องของความต้องการทองคำนะคะจากทางฝากฝั่งของจีนและรวมไปถึงอินเดียด้วยที่จะมีเทศกาลทั้งตรุษจีนและก็ปีใหม่เนี่ยน่าจะผลักดันให้ราคาทองคำในช่วงต้นปีคุณณัฐประเมินไว้แนวต้านด้านบนประมาณสักเท่าไหร่เพราะว่ามีบางสำนักบอกว่าทั้งปีในปีหน้าเนี่ยอาจจะได้เห็น สองพัน เหรียญต่อออนซ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับไตรมาสแรกนะคะ ยังมองที่แนวต้านระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ก่อนนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญอย่างปีนี้เองก็ตามนะคะ
อืม
ก็ขึ้นมาทดสอบประมาณสองครั้งนะคะ เกือบเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แล้วก็ยังมีแรงขาย แล้วก็ยังไม่ผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับกำแพงที่หนาแน่นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับปีหน้าในช่วงไตรมาสแรกถึงแม้ว่าจะมีดีมานด์ทางด้านจีนเข้ามานะคะ
อืม
ก็ต้องดูว่าถ้าราคาทองคำสามารถทะลุแนวต้านระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะคะ ก็ไปดูแนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะ แต่ว่าคาดคาดว่าอย่างไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าในไตรมาสแรกถ้าราคาทองคำสามารถทะลุผ่านที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้นะคะ โอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อหลังจาก หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยจะเป็นไปอย่างค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อถึงระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้ในปีหน้านะคะ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจนถึงสิ้นปีนะคะ
ค่ะ
โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นไปถึง สองพัน เหรียญก็มีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าก็จะต้องดูก่อนว่าราคาทองคำในช่วงไตรมาสแรกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ถือได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็มีหลายๆปัจจัยอย่างที่เราคุยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน fiscal cliff ที่คาดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะมีความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ แต่ว่า
อืม
ก็ยังถือว่ายังไม่มีความชัดเจนในช่วงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ยังกดดันราคาทองคำอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณณัฐคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ